ห้าจังหวัดชายแดนในภาคใต้ซึ่งประกอบด้วย จังหวัดสงขลา สตูล ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ตั้งอยู่ตอนล่างของประเทศ จังหวัดสงขลามีพื้นที่มากที่สุด และจังหวัดปัตตานีมีพื้นที่น้อยที่สุด ทิศเหนือติดจังหวัดนครศรีธรรมราช ตรัง และพัทลุง ทิศตะวันออกติดทะเลอ่าวไทย ทิศตะวันตกติดทะเลอันดามัน ทิศใต้ติดประเทศมาเลเซีย จังหวัดสงขลาติดรัฐเคดาและรัฐเปอร์ลิส จังหวัดสตูลติดรัฐเปอร์ลิส จังหวัดปัตตานีติดรัฐเคดาและรัฐเปอร์ลิส จังหวัดยะลาติดรัฐเปรักและรัฐเคดา จังหวัดนราธิวาสติดรัฐเปรักและรัฐเคดา หากดูถึงสภาพภูมิประเทศแล้ว ห้าจังหวัดชายแดนในภาคใต้มีความพร้อมในทุกๆด้านที่จะทำให้ประชาชนสามารถประกอบอาชีพและดำเนินวิถีชีวิตอยู่ในพื้นที่ได้อย่างมีความสุข ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของปัจจัยที่เหมาะกับการประกอบอาชีพในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยว เพราะมีทรัพยากรธรรมชาติทั้งป่าไม้ภูเขาท้องทะเลและวัฒนธรรมประเพณีที่มีคุณค่ามหาศาลอยู่มากมาย สามารถดึงดูดให้คนไทยและชาวต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยวเยี่ยมชมจำนวนมาก ซึ่งช่วยสร้างรายได้ให้กับคนในท้องถิ่นและประเทศชาติได้อย่างดียิ่ง นอกจากนั้นยังมีพื้นดินที่อุดมสมบูรณ์มีความชุ่มชื้นด้วยฝนตกตลอดทั้งปี เหมาะแก่การเกษตร ไม่ว่าจะเป็นการทำสวนยางพาราทำสวนผลไม้การทำนา จากบริบทความพร้อมดังกล่าวจึงน่าจะทำให้ประชาชนในพื้นที่สามารถประกอบอาชีพสร้างรายได้และมีวิถีชีวิตแบบพอเพียงตามวัฒนธรรมประเพณีในท้องถิ่นของตนเองอย่างมีความสุข วิทยาลัยชุมชนในกลุ่มจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เกิดขึ้น ก็ได้มีวัตถุประสงค์ทำให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยการเปิดทางสร้างโอกาสให้กับประชาชนในพื้นที่ทุกกลุ่มทุกศาสนาและทุกสาขาอาชีพ ให้สามารถเข้าถึงการศึกษาอย่างเสมอภาคและอย่างมีคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่ขาดโอกาสทางการศึกษาในระบบจากอดีต กลุ่มที่มีอาชีพอยู่แล้ว รวมถึงกลุ่มที่ต้องการเรียนต่อระดับสูงขึ้น ทั้งนี้ก็เพื่อต้องการให้พัฒนาผู้คนในท้องถิ่นให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งจะนำมาแห่งความเข้มแข็งของชุมชน สามารถยืนอยู่ได้ด้วยตนเอง ด้วยวิธีการนำการศึกษาเข้าไปหาผู้เรียนให้ได้ใกล้มากที่สุด และผู้เรียนเสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุด รวมถึงการน้อมนำพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการเข้าใจเข้าถึงและพัฒนา มาเป็นหลักของการดำเนินการ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนอย่างทั่วถึงอย่างแท้จริง วิทยาลัยชุมชนในเขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ อันประกอบด้วย วิทยาลัยชุมชนสงขลา นราธิวาส ปัตตานี ยะลา และสตูล เป็นสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษา ยึดหลักการจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำเชิงบูรณาการกับวิถีชีวิต อัตลักษณ์ และความหลากหลายทางวัฒนธรรม ความต้องการของท้องถิ่นและประชาชน ที่มีลักษณะเฉพาะบนพื้นฐานของหลักศาสนา เข้ากับวิชาสามัญและวิชาชีพที่ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง โดยให้มีลักษณะพิเศษที่แตกต่างไปจากพื้นที่อื่น แผนการอุดมศึกษาระยะยาว สิบห้า ปี ฉบับที่สอง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาของวิทยาลัยชุมชนทั้ง ห้า จังหวัด ได้นำกระบวนการการศึกษา โดยเฉพาะการเร่งสร้างโอกาสให้แก่ผู้ที่อยู่ในชุมชน ทุกอาชีพ ทุกเพศ ทุกวัย ได้เรียนรู้วิชาที่ต่อเชื่อมกับงานอาชีพของทุกแขนงอาชีพให้ได้อย่างทั่วถึง วิทยาลัยชุมชนได้ใช้กลไกการศึกษานำพาการพัฒนาวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนในชุมชนไปได้อย่างเหนียวแน่นและเป็นปึกแผ่น โดยแต่ละวิทยาลัยชุมชนได้ทุ่มเทดำเนินงานเพื่อให้กลไกการศึกษารูปแบบนี้ประสบผลสำเร็จเป็นไปด้วยดี จังหวัดสงขลาแบ่งพื้นที่เป็นสามส่วน ซึ่งมีลักษณะพื้นที่แตกต่างกัน ทางเหนือของจังหวัดจะติดชายทะเลสาบ อาชีพส่วนใหญ่จะทำนาทำสวน อำเภอหาดใหญ่ อำเภอเมืองจะเป็นย่านเศรษฐกิจ การท่องเที่ยว ทางใต้เป็นอำเภอที่ติดชายแดนยะลา ปัตตานี และมาเลเซีย ผู้คนจะประกอบอาชีพทำสวนยาง และบางอำเภออย่างเช่นอำเภอเทพา อำเภอจะนะ ประกอบอาชีพด้านการประมง ดังนั้นจังหวัดสงขลาจึงมีความหลากหลายของอาชีพของผู้คน วิทยาลัยชุมชนสงขลา นับเป็นวิทยาลัยชุมชนที่จัดตั้งขึ้นเป็นแห่งที่ สิบเก้า จากวิทยาลัยชุมชนที่เกิดขึ้นทั้งหมดทั่วประเทศ ตั้งอยู่ณบริเวณอาคารที่ว่าการอำเภอเทพา จังหวัดสงขลา โดยจัดตั้งเมื่อปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบ เพื่อรองรับกับประชาชนที่พลาดโอกาสทางการศึกษาในระบบ รวมถึงการพัฒนาทักษะอาชีพให้เกิดขึ้นกับประชาชน โดยเฉพาะผู้คนในสี่อำเภอ ได้แก่ อำเภอเทพา อำเภอจะนะ อำเภอสะบ้าย้อย และอำเภอนาทวี ที่ยังเป็นพื้นที่พัฒนาพิเศษเฉพาะกิจของภาคใต้ ตามนโยบายการแก้ปัญหาพื้นที่พิเศษภาคใต้ ตามยุทธศาสตร์การพัฒนาสู่สังคมสันติสุข ซึ่งยังมีผู้ที่ต้องได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยการศึกษาอีกจำนวนมาก ทั้งนี้ก็ด้วยที่ผ่านมามีอุปสรรคหลายด้านทำให้ประชาชนจำนวนหนึ่งต้องพลาดโอกาสการศึกษาในระบบไป เมื่อวิทยาลัยชุมชนสงขลาเกิดขึ้นด้วยการนำการศึกษาเข้าไปถึงในพื้นที่และเสียค่าใช้จ่ายน้อย การเข้ามาเรียนรู้ในหลักสูตรอนุปริญญาตรีเพื่อความหวังอนาคตที่จะเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น จึงได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างมาก รวมถึงหลักสูตรที่จะทำให้การดำรงชีวิตมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และนำสังคมแห่งความสมานฉันท์ให้กลับมาเหมือนเดิม หลักสูตรอนุปริญญาที่เปิดสอนได้แก่ สาขาวิชาการปกครองท้องถิ่น และสาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย การจัดหลักสูตรฝึกอบรมเพื่อส่งเสริมพัฒนาอาชีพหรือคุณภาพชีวิตที่ตรงกับความสนใจและความถนัดของประชาชนในท้องถิ่น จึงมีความสำคัญยิ่ง กับการที่จะไปพัฒนาด้านอาชีพให้มีความมั่นคงและมีมูลค่าเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็น หลักสูตรภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร หลักสูตรตีลี่ฮวงจุ้ย หลักสูตรงานประดิษฐ์ของใช้ด้วยศิลปะเดคูพาด หลักสูตรการกรีดยางพารา โดยหลักสูตรตีลี่ฮวงจุ้ยนี้ เป็นหลักสูตรที่มีจำนวนผู้เข้าอบรมมากที่สุดในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทางด้านธุรกิจการค้าและอสังหาริมทรัพย์ ต้องการนำความรู้เรื่องตีลี่ฮวงจุ้ยไปเสริมการออกแบบ หรือวางแผนทางธุรกิจ และเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ทางการตลาด สำหรับหลักสูตรพัฒนาของใช้ด้วยศิลปะเดคูพาด เป็นการเพิ่มมูลค่าจากงานประดิษฐ์ต่างๆให้มีมูลค่าเพิ่ม เป็นอีกหลักสูตรหนึ่งที่เป็นที่สนใจเข้ารับการฝึกอบรมทั้งผู้ใหญ่และเด็กเช่นกัน นอกจากนั้น วิทยาลัยชุมชนสงขลายังได้จัดหลักสูตรที่จะทำให้ทุกฝ่ายได้เกิดความตระหนักเห็นคุณค่า ร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของท้องถิ่นให้ดำรงอยู่ตลอดไป ด้วยการจัดหลักสูตรรองรับกับการสืบสานไว้อย่างหลากหลาย ซึ่งในพื้นที่ยังมีผู้ที่ต้องการศึกษาแต่ขาดโอกาสอีกมาก ทำให้วิทยาลัยชุมชนไปเติมเต็ม โดยจัดหลักสูตรความต้องการของชุมชนที่ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี คือ หลักสูตรการทำขันหมากมุสลิม ขันหมากเป็นประเพณีสำคัญที่แสดงถึงการให้เกียรติที่มีทุกเชื้อสายและชนชาติ การจัดสิ่งของในขบวนขันหมากจึงถือเป็นสิ่งสำคัญ และการจัดให้ถูกต้องนั้นเป็นเรื่องยาก วิทยาลัยชุมชนสงขลาจึงเปิดหลักสูตรระยะสั้นการทำขันหมากมุสลิมขึ้น โดยได้เชิญผู้มีฝีมือเชี่ยวชาญในการทำขันหมากมาทำการสอนให้ จึงเป็นการสร้างอาชีพให้กับประชาชนในพื้นที่ รวมถึงสร้างเอกลักษณ์และสืบสานประเพณีและพิธีกรรมที่มีมาแต่โบราณให้คงอยู่ เผยแพร่ให้ยุวชนรุ่นต่อไปได้มีโอกาสสัมผัสพิธีกรรมอันงดงามเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของชาวไทยมุสลิมในภาคใต้ได้อย่างดียิ่ง
วิทยาลัยชุมชนนะครับซึ่งได้ทำ เอ็ม โอ ยู กันในการที่จะมาคิดทำร่วมกันในเรื่องของการสร้างกลุ่มอาชีพตรงนี้นะครับก็ด้วย คิดเห็นว่าเราเราน่าจะ ทำอย่างไรให้ พี่น้องในชุมชนเนี่ยได้มีการประกอบอาชีพได้มีการส่งเสริมรายได้ให้กับครัวเรือนตรงนี้นะครับอีกหลายโครงการที่จะเกิดขึ้นในเทศบาลเมืองเขารูปช้างในการที่จะขอสนับสนุนไปยังวิทยาลัยชุมชนในเรื่องของวิทยากรผู้มีความรู้หลากหลายตรงนี้นะครับก็อยากที่จะเห็นพี่น้องในชุมชนเนี่ย มีรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้วก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์